นะจ๊ะเอาน้ำอะไรจ๊ะ
ขายอะไรแม่ค้าขายอะไรเนี่ย
ขายหลายอย่าง
มีอะไรขายบ้าง
หลายอย่างเลย
แนะนำเมนูหน่อยสิ อันนี้ร้านอะไรอะสมูทตี้
เอาเลยจ๊ะ
เอาน้ำส้มปั่นมีไหม
แต่เอาน้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่าก็เอา
อันนี้คืออะไรที่กดน้ำเหรอ
เอ้ยใช่ใช่ใช่ วิปั่นน้ำเหรอ
เราเวลา
รอเวลา อยากกินพิซซ่าร้านนี้ด้วยอะ ระหว่างรอทำพิซซ่ากินหน่อยดิ
โอ้
พิซซ่ามีหน้าอะไรบ้างอะ
มีหลายอย่างอ่ะ
หลายอย่างเหรอ เอา
ใส่อะไรดี
เอาไส้กรอกชีส
ไส้กรอก
double cheese ด้วยนะ ขอบไส้กรอก double cheese นะ
แล้วก็อะไร
แล้วก็ใส่ เอาหน้า Hawaiian ด้วยนะ
อันนี้ใช่ฮอทดอกปะ
ใช่ใช่ใส่ไปเลย
แล้วก็อะไรอีก
มีเห็ดไหมใส่เห็ดด้วย มีท็อปปิ้งมีอะไรบ้างท็อปปิ้งอะไรบ้าง
ฮะ เห็ดเหรอเห็ด
อ่าใส่ท็อปปิ้งเยอะๆ
เห็ดอยู่ไหนเนี่ย อะไรอีก
แล้วก็ พริกมีพริกไหม
พริกเหรอ ไหนพริกอะ
เฮ้ยน้ำปั่นเสร็จแล้วน้ำปั่นเสร็จแล้ว
วาย ก่อน
เออพิซซ่าไหม้แล้วพิซซ่าไหม้แล้ว
มันยังไม่ได้ทำ
เออเหรอ
นี่เหรอ
อ่า
เอาน้ำแหละ
ฮะ
เอาน้ำแหละ
น้ำส้มไงน้ำส้มปั่นอ่ะของพ่อ ได้ยังน้ำส้มปั่นพ่อ พิซซ่าด้วยนะรอพิซซ่าด้วย
ต่อเวลาต่อไป ใส่อะไรอีก อันไหนพริกอะนนท์
มีไหม
ไม่มีอ่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
หาไม่เจออ่ะพริกอ่ะ
อ๋อเอามะเขือเทศกันนะ
อะไรอีก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีแค่นี้
อ่ะแค่นี้ก็ใช่อ่ะอบไปก่อนละ ผัดเท่าไหร่พิซซ่า ใส่มายองเนสยัง ขอบคุณ
ไปขาย ไอติม